ถ้าโยมจะเป็นง่ายไหนก็ตามแต่ก็สมควรที่โยมจะได้วิจัยให้ดูนะโยม
เนี่ยค่ะ และท่านก็บอกใช่ไหมคะ ว่าการพิจารณากายในกายเนี่ยเนี่ยอีกแห่งหนึ่งก็บอกว่างั้นอรรถกถาสติปัฏฐานนี่เลยเจ้าค่ะ
สิบฐานวิพังโยม วิพังอยู่ในคัมภีร์
อรรถกถาวิภังค์ทีฆนิกายค่ะ
ที่กันนิกายก็อยู่นี่ไงโยมหาวักอยู่นี่
ดิฉันก็บอกครบว่าในทีฆนิกายเนี่ย
อยู่นี่โยมนี่ไงนะ
พิจารณาเวทนาในเวทนา ใช่ไหมคะ
เป็นพร
ก็นี่ก็หมายถึงว่าพิจารณาเวทนาในเวทนาเก้านั่นแหละ พิจารณากายในกายสิบสี่นั่นแหละอันใดอันหนึ่ง
เป็นพร
แล้วก็ไปแปลว่ากายเรากายคนอื่น
นั่นนั่นสิ
ถ้าแปลน่ะแปลได้ แต่ว่าไม่ประกอบด้วยเหตุผลถ้าถ้าอันนี้ที่แก้นี่ก็ยังเข้าท่า
แล้วก็ อ่า นี่ก็ก็หมายความว่า ตามที่อาตมาแปลนี่นะ ก็ก็ได้ยกมาตามบาลีนี่แหละเพราะว่านี่ก็แปลไม่ยากหรอกทุกทุกคนก็แปลงั้น
ใช่บาลีฉันไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าบาลีฉันผิด
แต่คนนี้ข้อสำคัญว่าที่คุณโยมบอกไม่เข้าใจนะนะโยมนะ ก็ ก็น่าเห็นใจโยมเพราะว่าอาตมาเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแหละ คราวนี้ก็ได้ไปค้นฎีกาดูเหมือนกันโยมฎีกาแก้มหาวรรคเนี่ย
นะคะ
ท่านบอกว่าที่พูดว่าเห็นกายของคือลมหายใจเข้าออกของบุคคลอื่นนี้นะ ท่านพูดไว้ด้วยอำนาจของวาระแห่งการพิจารณาท่านว่างั้นไม่ทราบว่าไง ท่านแก้ไว้เงี้ย
เพราะงั้นดิฉัน ถึงสรุปใจความไปว่าคงไม่ผิดแน่ ภายนอกต้องเป็นอารมณ์อะไรเลยจะพ้นอารมณ์ไปนะ ไม่มี จะเป็นคนอื่นก็อยู่ในอารมณ์ จะเป็นอะไรก็ต้องอยู่ที่อารมณ์ทั้งนั้น
เงินพร เอานั่นก็เป็นนั้นว่าโยมจะให้คำ จำกัดความตรงนี้ได้ไหมหรือไม่ได้ตามที่โยมว่าไม่เข้าใจ
นะคะ
คือหมายความว่า
ก็ ก็ตามที่ฉันเรียนให้ทราบว่ากายพิจารณากายภายในใช่ไหมเจ้าคะ
ภายนอกโยมภายนอก
อ่า ภายนอกใช่ไหมคะในตอนไหนนี่ตอนไหนเจ้าคะ
ใช่ พระหิทธาวางโยมอิติอัจฉตังวาแล้วก็มีอิติ
อ๋อ แล้วก็ต่อสมุทัยธรรมมาใช่ไหม
ยังต้องมีอัจฉตพหิทธะซะก่อนคือหมายความว่าทั้งทั้งภายในภายนอกซะก่อน
เจ้าค่ะ พิจารณากายนะในกาย
ใช่ ใช่
ในกายในกายอะไร
คือว่าพิจารณาเห็นกายในกายที่เป็นไปในภายในนี่หนึ่ง
เจ้าค่ะ
พิจารณาเห็นกายในกายที่เป็นไปในภายนอกในสอง และพิจารณาเห็นกายในกายทั้งที่เป็นไปภายในและภายนอกในสาม
เจ้าค่ะถ้าถ้าตอนที่พิจารณาแล้วแล้วก็เกิดปัญญาขึ้นนะคะ
เริ่มพร
ตอนนี้เราก็ได้ละ ทั้งภายในภายนอกหมดละได้รวมหมดแล้วตอนนี้ เพราะเมื่อเกิดปัญญาขึ้นแล้วแหละไม่ใช่จะรู้ความจริงแต่เฉพาะตัวมันต้องรู้ทั่วไปหมด แต่อันนี้มันเป็นเรื่องของการปฏิบัติที่สรุปผลในอย่างสั้นที่สุด
นั่นพร
พูดกับคนที่มีปัญญาอย่างสั้นที่สุดนะเจ้าคะ แล้วก็ถ้าเช่นนั้นแล้ว พิจารณากายในกายแล้วใช่ไหมคะ
นั่นพร
แล้วทำไมจะต้องไปเห็นกายในกายอีกตอนหนึ่ง ถ้าอันนี้แก้อย่างนั้นแล้วเราก็
คือก็อย่างนี้โยมนะคือว่าตามที่พระฎีกาจารย์ได้แก้แต่ตามที่อาตมาได้บอกโยมเมื่อกี้เนี่ย พอการที่บอกว่าพิจารณาเห็นกายในกายที่เป็นไปภายในภายนอกนั้นน่ะ ท่านพูดไว้เดิมหน้าของวาระแห่งการพิจารณาในโยมนะนี่เอาตามฎีกาก่อน แล้วคนนี้ก็ทำให้อาตมาหวนไปนึกถึงคำของอาจารย์คนหนึ่งแต่ก็อย่าบอกชื่อเลย ท่านก็แสดงทัศนะก็น่าจะนำเอามาพินิจกันดูบ้าง คือท่านบอกว่า เมื่อตนพิจารณาลมหายใจเข้าออกของตน แต่ว่ามีสภาวะปราศจากไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ฉันใดแล้ว แม้ถึงของคนอื่นก็ไม่ต่างกันฉันนั้นว่างั้น
ถูกแล้ว
นายโยมท่านว่างั้น
ตอนตอนนี้ต้องต้องเกิดปัญญาแล้วนะเจ้าค่ะ
เนพร
นี่เริ่มจะพิจารณาใช่
ไงก็ไม่ทราบโยม
อ้าวไอตอนนั้นมาเกิดปัญญาจริงค่ะสมุทิยธรรมาวยธรรมาไอตอนนี้น่ะเกิดปัญญาแล้วเห็นภายในภายนอกเกิดปัญญาแล้วก็นี่เริ่มพิจารณาเพียงจะรู้ว่าลมยาวหรือลมสั้นอะไรเท่านั้นเอง
เนพร
มันคนละตอน
บางทีเรา
แต่ว่า
บางทีเราจะอาจปัญญาอ่อนมองไม่เห็นก็ได้นะบางทีพระบางองค์
ดิฉันนึกว่าท่าน ท่านเอาไอ้ตอนที่พิจารณาเราและคนอื่นไอ้ตอนข้างล่างนะคะ
เนพร
สมุทิยธรรมาวยธรรมาเนี่ย แล้วก็ ท่านก็เลยคิดว่าที่สุดของการพิจารณาสติปัฏฐานนี่จะต้องรู้อย่างนี้จะต้องเห็นอย่างนี้ ก็เลยขยายตรงนี้เอาไปใส่ตรงนี้
สำหรับตอนตรงนี้ก็เดี๋ยวก่อนโยมนะอาตมายังยังยังขอตกเป็นเวลาไว้นิดหนึ่ง คืออยากจะเล่าอ้อมไปข้างนอกนิดหนึ่งคือว่า เรื่องของการฟังกรรมฐานเนี่ย ทำให้อาตมานึกถึงสูตรสูตรหนึ่ง ซึ่งในครั้งนั้นก็ปรากฏพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ก็ ให้กรรมฐานไปแก่พราหมณ์สองคน คนหนึ่งชื่อว่ายมะคนหนึ่งชื่อว่าอุปละ แต่นั้นก็เห็นยังไม่เกี่ยวข้องเราแต่ลองลองฟังกันดู คราวนี้ก็เมื่อพราหมณ์สองคนนั้นฟังกรรมฐานจากท่านไปแล้วคือเรียนไปแล้ว ก็ไปนั่งอยู่ที่ริมฝั่งน้ำ พิจารณา ว่าขยะวยะขยะวยะเรียนไปเหมือนกัน ขยะเราแปลกันว่าสิ้นวยะแปลกันว่าเสื่อม ทีนี้ก็แปลกลับตลปัดซะว่าเสื่อมไปสิ้นไปว่างั้น ที่จริงมันสิ้นก่อนนะขยะว่าสิ้นวยะว่าเสื่อม แล้วคนนี้ก็เพลินพราหมณ์สองคนนั่นน่ะไม่เคยได้สนใจกรรมฐานอะไรนั่นหรอก ก็ปากก็ว่าไปแบบที่เราว่าอิติปิโสภควาแล้วก็จิตใจไปอยู่ประเทศอังกฤษก็มีหลายคนแต่นั่นแหละ นี่ก็เหมือนกันนะพราหมณ์สองคนนี้ก็
จะพาไปสระ
รับกรรมฐานไปแล้วก็ไปนั่งอยู่ริมฝั่งน้ำก็ไปทำกรรมฐาน เดิมทีก็ว่าละขยะวยะขยะวยะขยะวยะ ก็เผอิญไปเห็นนกกระยาง มันเดินย่องย่องย่องจะจิกปลาในน้ำ นกกระยางในภาษาบาลีเขาบอกว่าพระกะ น้ำก็อุทกะ มันใกล้กับขยะวยะเนี่ย คราวนี้พราหมณ์คนต้นก็เลยชื่อยมะก็เลยบอกว่าขยะวยะขยะวยะเลยกลายเป็นพระกะอุทกะพระกะอุทกะ นกยางในน้ำนกยางในน้ำไปซะงั้น นี่เล่นกันอยู่ทั้งลำในเรื่องนี่พราหมณ์คนที่สองก็เหมือนกันนะ ไปเห็นเขาเอาผ้าผูกปากหม้ออ่าว่าลอยไปที่น้ำนะ คนนี้เดิมทีก็ว่าขยะวยะหลักมันไปไงไม่ทราบ เลยไปว่าคตาปะตะคตาแปลว่าหม้อ แล้วก็ปะตะแปลว่าท่านผ้าที่ที่ผูกไว้กับหม้อ ก็เลยว่ากันจนกระทั่งเหน็ดเหนื่อยก็ไม่ได้ผล ก็กลับไปหาพระพุทธเจ้า ทรงอ่าก็ไม่ไม่ไม่ได้กลับคือว่าพระพุทธเจ้าทรงทราบไปวาระจิต ก็ทรงแผ่พระรัศมีมา ให้เห็นชัดว่าบัดนี้ได้ผิดเสียแล้วอัคราได้วิบัติเสียแล้ว พระองค์ก็เลยเทศไง เทศบอกว่าอัตโถ ภิกขเวอัคระสัญญาโต ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อัฏฐะ คือเนื้อความทั้งที่เป็นโลกีโลกุตระเนี่ย จะหมายรู้กันได้ก็ด้วยอักษรเท่านั้นนี่เป็นเป็นต้นบุญกระจายเลยใช่ไหม เนี่ยฉะนั้นก็
จะหมายรู้กันได้ด้วยอะไร
ด้วยอักษรโยมอักษรก็หมายความว่าเสียงและตัวหนังสือ
นะคะ
คือถ้าเสียงและตัวหนังสือวิบัติแล้วเป็นนั้นไม่รู้เรื่องกัน
ก็อัฏฐะกับพยัญชนะ
เชิญพร
ภาพแล้วจ้ะค่ะทีนี้พยัญชนะน่ะพออ่านได้อัฏฐะสิเจ้าค่ะเป็นเรื่องปฏิบัติด้วย เราจะเอาอะไรมาตัดสินเนี่ยเขาว่า ว่าอันนี้ผิดและอันนี้ถูกนักศึกษา
เชิญพร
ก็จะต้องเอาเหตุผลนั่นแหละตัดสิน
นั่นโยมแต่ว่าอาตมาน่ะเข้าใจไปสักคนละทัศนะ
นั่นเดียวกันทีนี้เราจะเอาแต่เพียงว่าอัฏฐะนะอัฏฐะและพยัญชนะนะอันเดียวกันแต่ว่าความเห็นของคนแปลเนี่ยก็อาจจะแปลได้อย่างนั้นอย่างนี้แต่ทีนี้เมื่อแปลแล้วมันประกอบด้วยเหตุผลหรือไม่ ข้อสำคัญนะมันมีอย่างนี้เลย
ใช่โยมใช่
มันอาจจะไม่ประกอบด้วยเหตุผลก็ได้ เพราะว่า
ก็ว่า
ความเข้าใจน่ะ ทีนี้เราก็ต้องอาศัยว่ามีหลักฐานด้วยแล้วก็ต้องมีเหตุผลด้วย
นั่นพร คราวนี้ก็ ทำให้นึกมาถึงตรงนี้บอกว่า มันที่จริงก็ไม่ใช่ประโยคยากนะโยมนะถึงใครแปลก็ไม่แปลไปไปอย่างอื่นนะโยมเพราะว่าบาลีปรากฏอย่างนี้โยม ท่านยกเอาบาลีมาตั้งเขาไปบอกว่าพระหิตทาวา นะ หรือ แปลตามตัวก็ว่าเหลือในภายนอกของนั้นหรือกายในภายนอก ทีนี้อรรถกถาจารย์ก็แก้ทีเดียวปรัตปรัสวา อัสสาสะปัสสาสกายเย ซึ่งแปลกันจะชัดลงไปบอกว่าในกายกล่าวคือ ลมให้ใจเข้าและให้ใจออกของบุคคลอื่นบ้างว่างั้น ว่าอย่างนี้นโยมเนี่ยไม่มีผิดละโยมรับรอง
ก็ไม่ว่าเจ้าค่ะอรรถกถาท่านแก้ ใช่ไหมเจ้าค่ะ
เนื่องพร
อ่าแต่ว่าบาลีนะท่านไม่ได้บอกหรอก ทีนี้ขยายความเจ้าค่ะอีตรงนี้ขยายความ ขยายความจะเข้ากับเหตุผลหรือไม่อย่างเหมือนกับคำว่า เอกายโน หนทางไปคนเดียว ที่ฉันก็ไม่เห็นว่าทางไหนมันไปกันหลายคน
อ๋อ
นะฮะ มันก็ไปคนเดียวด้วยกันทั้งนั้นน่ะผิดมันก็ไปอัตตกิลมถานุโยคมันก็ไปคนเดียวกามสุขันการโยกมันก็ไปคนเดียว แล้วทำไมจะไปคนเดียวแต่มัชฌิมาเท่านั้นน่ะ เนี่ยดิฉันก็ไม่เห็นว่าถ้าแปลอย่างนี้แล้วก็ไม่เห็นแปลกกับคนอื่น ใครๆเขาก็ไปกันคนเดียวไม่มีใครจะเอาพ่วงเอาใครไปที่ไหนด้วย เนี่ยแปลอย่างนี้อะเจ้าค่ะ
แต่กันนั้นต้อง
อันนี้ก็แปลให้ให้มันมีเหตุผลอย่างนี้แล้วก็คนที่จะเขาจะหาเหตุผลเนี่ยเขาก็ต้องค้านได้ แต่ถ้าบอกซะว่า
เชิญพร
เอกายโนมีทางเดียวเท่านั้น
เชิญพร
ที่จะไปถึงนิพพานได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยสักอย่าง อย่างนี้ ก็ไม่มีปัญหาเลย
ก็ก็เป็นนั้นว่า ที่คุณโยมยกมานี่ก็ต้องการจะ ให้เห็นชัดลงไปว่าการแปลนั้นก็จะประกอบด้วยเหตุผลนะโยมนะ ก็ก็ก็น่าเห็นนะน่าเห็นนั่นด้วย ตกลงก็ในในในบทนี้ก็คงจะเป็นไปในทำนองที่ว่าหาเหตุผลยังไม่ได้นะโยมนะ
เนี่ยค่ะ
ก็ก็
คือยังไม่ประกอบไปด้วยเหตุผลเลย
เป็นพร
ที่บอกอ่ะทีแรกไปไปคนเดียวเรือนร่างว่างเปล่าดูลมหายใจของตัว ยาวหรือสั้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นล่ะนี่ แล้วก็ ทำไมเนี่ยดูลมหายใจของตัวเองแล้วไปดูลมหายใจของคนอื่นเขา
เป็นพร
เนี่ยมันเรื่องอะไร
ก็ยังยังหาเหตุไม่ได้เหมือนกันที่โยมว่าเรื่องอะไร
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวก่อนคนนี้ก็อันนี้เป็นวาระที่สองโยมนะ คราวนี้เมื่อว่าเห็นว่าเหตุผลไม่มีตรงนี้อาตมาก็ หาเหตุผลไม่ได้เหมือนกันก็ขอพักไว้ก่อน
แต่ว่า นะคะแต่ที่ท่านแก้ อธิบายไปว่าเพราะเห็นว่า เมื่อลมหายใจนี้ไม่ใช่สัตว์ใช่บุคคลใช่ไหมคะ
เป็นพร
ก็อันนี้ได้ที่จะว่าอันนี้เกิดวิปัสสนาแล้วนี่ ไม่ใช่รู้จริงกับของตัวหรอกเหมือนกันหมดเลย เนี่ยฉันตั้งแต่อุปมามันชิมเกลือล่ะชิมเม็ดเดียวรู้หมดทั้งไหเลย นี่อย่างนี้อย่างนี้ได้ต่อเมื่อเกิดปัญญาแล้วแต่นี่มันเริ่มจะทำ
แต่ว่า เชิญพร แต่ว่าในฎีกาที่ท่านแก้นะท่านไม่ได้ว่าให้ว่าญาณชัดหรือไม่ชัดท่านว่าไม่ว่านะ ท่านว่าแต่เพียงว่าที่พูดอย่างนี้นะด้วยอำนาจของวาระแห่งการพิจารณาท่านว่างั้น ท่านพูดไว้ตรงนี้
นะคะ
ก็ควรจะนำกันมาพิจารณาดู
ถึงเวลาปฏิบัติเกิดวิปัสสนาแล้วก็เป็นวาระเหมือนกัน ใช่ไหมเจ้าคะ
เริ่มก่อน
เพราะว่าการปฏิบัติเนี่ยข้อสำคัญเนี่ยประเด็นสำคัญอยู่ที่ปัจจุบัน อย่างนี้ ใช่ไหมเจ้าคะ
เริ่มผ่อน
อยู่ที่ปัจจุบันไปเที่ยวดูของคนอื่นอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นปัจจุบันได้ยังไง เอาหลักอันนี้เข้าจับมันก็ไม่ได้นะเจ้าคะแต่ว่าเพราะว่าเป็นปัจจุบันเพราะฉะนั้นเวลาที่จะพิจารณาของเราและของคนอื่นคืออารมณ์ก็ตามจิตก็ตาม ก็ต้องเป็นปัจจุบันเหมือนกันแต่ก็ต้องคนละวาระเพราะจิตเนี่ยจะรับอารมณ์ได้นะคะ
เริ่มผ่อน เริ่มผ่อน
ก็ต้องอย่างเดียว แต่นี้ข้อสำคัญเนี่ยความหมายเนี่ย ก็จะต้องให้ถูกต้องในเหตุผลด้วย อย่างนี้
อ่าเดี๋ยวก่อนโยมจากพระบาลีที่เข้าใจยากอยู่ขณะนี้เนี่ยอาตมาก็ทำให้ อยากจะนำเอาเรื่องบางเรื่องมาเล่าเป็นเครื่องประกอบตรงนี้นิดหนึ่ง เช่นอย่างเรื่อง มหาการจุลการนะ ก็ดี หรือเรื่องที่ภิกษุไปเห็นหญิงที่เกิดความกำหนัดแล้วก็แสดงกายวิการของหญิงต้องการจะให้พระเถระนั้นเกิด ปฏิกิริยากงกันกับตนก็ดี หญิงนั่นก็เป็นอื่นจากตนไม่ใช่ไม่ใช่ท่าน แต่ว่าได้ท่านได้เจริญอัตถิกาสัญญามาจนชัดเจนแล้ว เมื่อเห็นกายวิการของหญิงมีการยิ้มย่องต่อกระซิกหัวเราะ จนฟันนั่นกระดูกฟันโผล่ออกมาให้เห็น ก็ทำให้พระเถระนั่นน่ะเกิดกรรมฐานขึ้นเพราะเหตุแห่งการเห็นฟันนั่นก็ดี หรือว่าพระภิกษุบางรูปไปเห็นซากศพเขาแล้ว ก็พิจารณาซากศพนั่น จนกระทั่งเกิดความจริงจังขึ้นหมายความว่าเห็นการเกิดขึ้นและความเสื่อมไป จากซากศพที่อื่นนั่นไม่ใช่ตนหรอก บรรลุมรรคผลก็มีอยู่มาก อันนี้ก็จะจะจะทำให้เกิดการ
พระ พระภิกษุที่เห็นกายอะไรเจ้าคะ
เห็นซากศพโยมซากศพที่อื่นเดินพร
เห็นซากศพเจ้าค่ะเห็นซากศพบรรลุมรรคผลก็ดี
ก็มีโยมมีเยอะ
แต่ว่าในสติปัฏฐานก็มีใช่ไหมเจ้าคะซากศพ
อสุภะเก้าโยมมี
เจ้าค่ะมีแต่ว่าขอให้สังเกตว่าการพิจารณาซากศพน่ะ ท่านใช้ในสติปัฏฐานเนี่ยมีปัสสติอย่างหนึ่ง นะเจ้าค่ะมีปชานาติ และมีปัจเจเวคติ
แล้วก็ สิกขติ
การนะคะนี่การพิจารณาเนี่ยอย่างปัจเจเวคติกับปชานาติเนี่ยเหมือนกันไหม
อาจจะไม่เหมือนอะไรโยมปะมันตุปอเนี่ย
เนี่ยค่ะ
ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนใช่ไหมคะ
ปัจเจเวก
นี่ความหมายก็ไม่เหมือนกันแล้ววิธีพิจารณาก็ต้องต่างกัน เห็นคนอื่น ใช่ไหมคะคือว่าเห็นว่าอารมณ์นั่นแหละอสุภนั่นแหละ กายนั่นแหละก็คืออารมณ์น่ะเมื่อเห็นอย่างนั้นแล้วใช่ไหมคะน้อมเข้ามา
นั่นพอ นั่นพอ
นี่น้อมเข้ามาใส่ตัว
ก็ถ้ากันนั่นเฉพาะ
ในสติปัฏฐานเนี่ยมีสามนัยยะ
นั่นพร ก็ถ้ากันนั่นเฉพาะบทนี้ก็อย่างนี้ได้ไหมโยมคือหมายความว่า ถ้ากำลังกรรมฐานอ่อนอยู่เราจะไปพิจารณาลมของคนอื่นเนี่ยไม่มีเหตุมีผลใช่ไหมโยม
ได้เจ้าค่ะ
แต่ถ้าปัญญาแก่แก่แล้วเราก็พยอมให้ใช่ไหม
อ่าปัญญาแก่แล้วได้ดิเจ้าค่ะลองรู้แล้วไม่ใช่ว่าเห็นแต่เราคนอื่นเห็นแต่เราไม่เที่ยงเห็นแต่เราไม่ดีใช่ไหมคะแต่ยังเห็นคนอื่นดีอยู่เนี่ยกิเลสมันอยู่ไม่หมดได้ยังไงอันนี้
อ๋อ แน่นอน
เมื่อเห็นเราไม่ดีแล้วก็เห็นคนอื่นก็ต้องไม่ดีด้วยอย่างนี้มันก็เหมือนกันเพราะงั้นกิเลสมันถึงได้ระงับลงไปได้แต่เห็นไม่ดีแต่เรานั่นแหละไม่รักเราเอ๊ะคนอื่นมันยังดีอยู่นี่มันก็เป็นไปไม่ได้
อาเรายอมท่านั้นในในในวาระที่สองของบาลีก็เป็นนั้นว่ายุติกันลงเพียงว่า ถ้ากรรมฐานอ่อนแล้วก็เห็นคนอื่นไม่ได้ ถ้าแก่ก็เราก็มีสามารถจะเห็นได้
ได้นะคะ ขึ้นต้นนะคะขึ้นต้นก็เห็นไม่ได้
เป็นพร
เพราะว่าพอเกิดปัญญาแล้วอย่าว่าแต่เห็นในมนุษย์เลยค่ะ สามสิบเอ็ดภูมิท่านเห็นหมดเลย
ก็ในอรรถกถาบอกว่าหมายถึงลมหายใจของคนอื่นไงครับ
ของคนอื่น
ของคนอื่นครับ
ถ้าไอ้ชั้นเราก็หมายถึงอารมณ์
คือเหตุผลนี่ก่อนอื่นที่จะก้าวไปที่อื่นกับผมก็อยากจะยกเอา ในฎีกาท่านแก้เพราะว่าฎีกาในท่านไม่แก้นอกหลักท่านแก้ตามนี้ครับ ท่านบอกว่าเท่าที่พูดไว้บอกว่า พิจารณากายเป็นไปในภายนอกนั่นนะหมายถึงพิจารณาถึงลมหายใจเข้าออกของคนอื่นโดยเฉพาะอานาปานี ที่พูดไว้อย่างนี้นะพูดไว้ด้วยอำนาจของวาระแห่งการพิจารณาท่านว่าอย่างนั้น นี่ครับ ทำให้คิดไปว่า บางครั้งวาระแห่งการพิจารณานี่ก็อาจพิจารณาลมหายใจของตนก็ได้ หรือบางครั้งบางวาระอาจพิจารณาของคนอื่นว่า ของเราชั้นใดของคนอื่นก็ชั้นนั้นอย่างนี้ก็ได้ครับเป็นอย่างนั้น นี่ครับทัศนะของฎีกานะครับ
นะคะ
อันนั้นทั้งสองนี่ครับทั้งสองครับ
ก็นั่น
นี่อีกในหนึ่ง
ทั้งสองใช่ไหมคะอ่า นั่นแหละหรือไม่อีกทีนึงก็ ท่านเอารวบรวมทั้งหมดนะคะรวบรวมเรื่องของสติปัฏฐานทั้งหมดนั่นแหละ นะคะที่ที่ตั้งไว้ขึ้นมาแม่บทแรกน่ะตั้งไว้ แล้วก็ขยายออกไป อย่างนี้ก็ได้
ที่ที่พูดนี้นะครับ
ขยายออกไปก็กล่าวซ้ำอัจฉตังวาไปตังวาอีกใช่ไหมคะ
ในอีกตอนหนึ่งโยอีกตอนหนึ่งท่านพูดอีกตอนหนึ่ง
นั่นเดียวกันแต่ว่าก็กล่าวซ้ำมาอีกเหมือนกัน แต่ความหมายก็คนละอย่าง
คือเดี๋ยวก็ผมจะเรียนถวายถึงเรื่องของทั้งสามวาระเนี่ย ท่านอุปมาคล้ายๆกับว่าคนคนหนึ่ง โยนท่อนไม้ขึ้นไปข้างบนเพื่อจะทดลองความไวของตน ว่าจะรับได้ไวไหม คราวนี้ตกลง โยนขึ้นไปแล้ว ก็รับด้วยมือขวา ก็พอรับได้อยู่ตกบ้างรับได้บ้างอะไรตามเนี่ย คราวนี้ เอ๊ะมือขวารับได้ลองลองมือซ้ายมึงสิ อ่าก็โยนเข้าไปอีกอันหนึ่ง อ่าโยนก็อันนั่นแหละโยนไปทางซ้ายแล้วก็ซ้ายรับ อ่าอย่างนี้ แต่พอรับได้คล่องแล้วเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็โยนสองอันเลย โยนสองอันเลยแสดงว่าทั้งซ้ายทั้งขวาของมือคนนั้นน่ะมีความคล่องแคล่วเพียงพอ ก็สามารถจะรับได้ทั้งซ้ายและขวาโดยไม่ตกเลย นี่ข้อนี้ฉันใดกับผมก็ยกอุปมาฟังถึงข้อนี้ว่าท่านไม่ได้พูดซ้ำกันเลย ภายในก็เป็นภายในไปเจียวหมายถึงลมของตน ภายนอกก็เป็นภายนอกกันไปเจียวหมายถึงลมของคนอื่น แต่ในวาระที่สามทั้งของภายในภายนอกเนี่ยอีกตอนหนึ่งครับ อีกตอนหนึ่งซึ่งจะไม่ซ้ำกันเลยเป็นอันขาดนี่ครับ
ก็ไม่ได้ซ้ำกันดีค่ะอารมณ์มันคนละอย่างมันจะซ้ำกันยังไงได้จิตมันก็คนละดวง อารมณ์มันก็คนละอย่างขณะมันก็คนละขณะ
เริ่มพอ
ไม่มีซ้ำกันเลยนะคะไม่รวมกันไม่ได้
เริ่มพร
แต่ละอย่างและยัง ยังมีอีก ยังมีอีกตอนหนึ่งเนี่ย พูดอย่างนี้นะคะ คือว่า กำหนดนามท่านพูดถึงวิปัสสนาความหมายของคำว่าวิปัสสนา วิปัสสนาเนี่ยกำหนดรูป ใช่ไหมคะ ก็รู้รูป เวลานั้นที่กำหนดเมื่อยังไม่ได้เกิดวิปัสสนาเมื่อกำหนดนามก็รู้นาม เมื่อยังไม่ได้เกิดวิปัสสนา เพราะงั้นรู้รูปก็รู้อย่างหนึ่งก็รู้ครั้งหนึ่งนะคะรู้นามก็รู้ครั้งหนึ่งอย่างนี้ก็คนละคราวนะ แต่เมื่อเกิดวิปัสสนาแล้ว ที่ว่าเห็นพิเศษเห็นวิเศษเนี่ย จะรู้ทั้งรูปและทั้งนาม พร้อมๆกัน
อ๋อคล้ายๆกับอาชาตังวาพิทาวาน
อ่า
คล้ายๆกัน
ไม่อย่างนั้นจะไปเห็น พร้อมกับอารมณ์เลย พร้อมกันนะรูปนามใช่ไหมคะ คือว่านามตัวพิจารณาใช่ไหมคะตัวรู้ตัวกำหนดแล้วก็รูปเป็นตัวถูกกำหนดอย่างนั้นก็ เวลาเห็นเกิดวิปัสสนาแล้วจะรู้พร้อมกัน ท่านว่าอย่างนี้นะคะนี่อันเนี้ยแปลว่ารู้อะทั้งอารมณ์และทั้งจิตนะรู้รู้พร้อมกันอย่างนี้ ท่านอันนี้ท่านก็แจ้งไว้อีกเหมือนกัน
ก่อนอื่นจะไปถึงบทที่สามนี่
เพราะว่านามกับรูปในเวลาเกิดวิปัสสนาแล้วต้องเห็นพร้อมกันใช่ไหมเจ้าคะ ตามหลักค่ะ
เอินบอล
เนี่ยต้องเห็นพร้อมกันสิ
คราวนี้เดี๋ยวก่อนโยมนะ คือว่าก่อนจะไปถึงวาระที่สามเนี่ยที่คุณโยมพูดถึงว่าทำวิปัสสนาแก่เราก็เห็นความเกิดดับพร้อมกันทั้งนามทั้งรูป
เจ้าค่ะ
ก็เป็นเสมือนหนึ่งว่าทอดสะพานอาตมาเดินซะแล้ว เดี๋ยวเดินซะหน่อยเถอะนะ โยมนะ เดี๋ยวจะไม่เดินมาแหมท่านนี่ อุตส่าห์ทอดสะพานนะยังไม่เดินอีกท่านนี่ไม่ไม่ฉลองศรัทธาซะบ้างเลยจะเป็นทำนองนั้น คือว่าทำให้คิดไปถึงแง่ปริยัติ ว่าธรรมดานามเนี่ย จิตเกิดขึ้นก็ทราบกันชัดอยู่ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสามขณะเท่านั้น แต่ว่ารูป นะ รูปนี้เกิดขึ้นหนึ่งขณะ ดับลงหนึ่งขณะเท่ากับนามมาแล้ว แต่ว่าถีติการตั้งอยู่ของรูปถึงสี่สิบเก้าขณะแสดงมานานเหลือเกิน ทีนี้มาเกิดมีปัญหาขึ้นว่าเอ๊ะ เวลาวิปัสสนาเกิดขึ้นในรูปนามดับพร้อมกัน
เจ้าค่ะ
มันจะดับพร้อมกันยังไงก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกัน
เห็นเห็นดับพร้อมกัน อันนี้แสดงโดยสภาวะ ใช่ไหมคะ โดยปรมัตถนัยหรือโดยอะไรเขาเรียกอะไร เนี่ย ความเป็นประวัตินัย
อ๋อ
แสดงโดยประวัตินัย ไม่ใช่แสดงโดยปฏิปฏินัย
อ๋อ
แต่การการที่เห็นโดยวิปัสสนานี้แสดงโดยเห็นด้วยการปฏิบัติ เจ้าค่ะ
อ๋อแปลว่าย่นลงไปที่มันจะยืนยังไงก็ย่นลงไปสั้นเหมือนกันนะ
เจ้าค่ะอ่า ก็เหมือนอย่างอย่างนี้ค่ะเนี่ย ลมหายใจเข้ากับลมหายใจออกใช่ไหมฮะ
เออพร
ก็มีอีกตำราหนึ่งบอกว่าหายใจออกก่อนอีกตำราหนึ่งหายใจเข้าก่อน
วินัยวินัย เออวินัย
ใช่ไหมคะอย่างนี้
เออพร
แต่แล้วท่านก็บอกไว้อีกว่าที่หายใจออกก่อนน่ะ ปฏิสนธิ ใช่ไหมคะ
เออพร
คือว่า แต่ว่าไอ้ที่หายใจเข้าก่อนเนี่ย ปฏิบัติยังไง เนี่ยท่านยังท่านยังบอกไปอย่างนี้อีกไงคะ ที่จริงไม่ใช่ต่างกันเลยของท่านไม่ได้ขัดกันเลยทีนี้เราก็มาดูสิว่าไง พอเรากำหนดลมแรกผู้แรกที่จะ ทำอนาปานแล้วค่ะกำหนดลมน่ะกำหนดเข้าออกเข้าก่อนหรือออกก่อน พุทโธพุทเข้า โธออก ไม่ใช่กำหนดโธพุท
อ๋อ อ๋อเวลาเข้าแล้วเอาพุทธไปด้วย
ใช่ป่ะอ้าวก็ที่เขากำหนดไปด้วยกันไงคะ ที่เขากำหนดไปด้วยกันก็มีนี่ เนี่ยเป็นเครื่องหมายว่าจะกำหนดลมเข้าก่อนใช่ไหมคะเนี่ย พุทเข้าโธออก อย่างนี้กำหนดอย่างนี้ คนที่จะกำหนดลมหายใจออกแล้วก็ตั้งต้นน่ะแรกตั้งต้นน่ะไม่ได้ตั้งที่ลมหายใจออกต้องตั้งต้นที่ลมหายใจเข้า นี่ ที่ว่าหายใจเข้าก่อนนี่ท่านก็แก้อย่างนี้ท่านก็กลัวเหมือนกันว่า ประเดี๋ยวเข้าใจผิดก็จะเถียงแต่ที่จริงของท่านไม่มีอะไรที่จะเถียงกันเลย นัยยะอันโน้นนัยยะอันนี้ขอให้เราปรับปรุงให้ มันได้เหตุผลแล้วก็ฉันคิดว่าเข้ากันหมดทั้งนั้น
อันนี้ก็น่าฟังนะโยมน่าฟังบางที ท่านสาธุชนที่ใคร่ในการฟังอาจจะจับความไม่ถูกนะก็ขอย้ำอีกนิดนึง คือที่อาตมาถามว่าอายุของนามและรูปนั้นไม่เท่ากัน แต่คุณโยมได้อธิบายบอกว่าถ้าวิปัสสนาแก่แล้วก็เห็นความเกิดขึ้นของทั้งรูปทั้งนามพร้อมกันดับพร้อมกันทีเดียว ก็ให้อาตมาถามขึ้นว่า ก็อายุของรูปกับนามน่ะไม่เหมือนกัน นามนี่คล้ายๆกับว่าเกิดมาเพียงห้าปีตายซะแล้ว รูปนี่ตั้งห้าสิบปีถึงจะตายเลยทำนองนี้ แล้วทำไมจะไปเห็นว่าเกิดดับพร้อมกันล่ะคุณโยมก็แก้ให้ฟัง
ค่ะอันนี้ฉันก็เคยถูกปัญหาถามมาแล้ว
อ๋อเคยถูกมาแล้ว
พวกนักเรียนอภิธรรม นักเรียนอภิธรรม
อ๋อเป็นพร
ถามมาเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ขอให้คิดดูสิคะว่าใครล่ะที่จะเป็นคนเห็นจิตดับทุกขณะน่ะคนขั้นไหน
ไหน
คนที่เห็นจิตดับทุกขณะไปน่ะ
ทำไม
คนขั้นไหน
ก็ท่านพระพุทธเจ้าก็จะได้
อ้าวก็ชั้นพระพุทธเจ้าอ่ะพี่ใช่ไหมแล้วคะ จะได้ชั้นเราเนี่ยเกิดวิปัสสนาเนี่ย เจ็ดครั้งต้องถึงชวนะแล้วถึงจะเกิดวิปัสสนาใช่ไหมคะ ถ้ายังไม่ถึงชวนะและวิปัสสนาก็ปัญญาก็ไม่มี นี่เพราะฉะนั้น มันต้องมาจนถึงชวนะแล้วหมดชวนะแล้วเห็นครั้งหนึ่ง หรือว่าหลายหลายชวนะเห็นครั้งหนึ่งก็เอาเหอะยังดี นี่ มันไม่เหมือนกันเลยเจ้าค่ะ เพราะงั้นจริงสิเห็นทุกขณะใช่ไหมคะแล้วรู้ว่ารูปนี่ยังไม่ดับรูปนี้เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ใช่คนธรรมดาท่านบอกไว้แล้วขณะปัจจุบันขณะอดีตขณะอนาคตรู้เฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เอาละโยมก็เป็นนั้นได้
เพราะงั้นท่านถึงได้แสดงไว้โดยประวัติในความเป็นไปของสภาวะเป็นอย่างนี้
เชิญพร คือคือหมายความมาติมาถามเนี่ยคือว่าก็ใครว่าคงจะเป็นประโยชน์กับโยมมากเหมือนกันนะ
นะคะ
ถ้าบางทีจะเข้าใจผิดบางทีไม่ต้องพูดถึงโยมที่ยังไม่ได้ศึกษาหรอก
นะคะ
แม้แต่ผู้ที่เรียนอภิธรรมทั้งสูงแล้วก็ยังเคยมาถามอย่างที่โยมเล่าให้ฟังนั่นแหละ คือบางทีสงสัยว่าเอ๊ะก็รูปนามเนี่ยอายุไม่เท่ากันจะไม่เห็นเกิดดับพร้อมกันยังไง คือโยมก็เลยแก้โดยยกเอาเรื่องของวิสุทธิมรรคมาพูดให้ฟัง บอกว่าในการแปลหนังสือเนี่ยบางทีก็บอกอัสสาสารเนี่ยให้ใจออกก่อนเนี่ยเขาเขาสว่างงั้น แล้วก็ปัสสาสะแล้วก็เข้า นี่แต่ว่าพอมาถึงอีกตอนหนึ่งบอกว่าอัสสาสะต้องเข้าก่อน แล้วปัสสาสะถึงออก แม้แต่พวกนักธรรมะที่ไหว้ก็บอกว่าให้จำง่ายๆว่าอัดแล้วก็อัดเข้าไป ปัดแล้วก็ปัดออกมาว่างั้นนี่อ่าอันนี้ฟังง่ายว่างั้น
ก็ได้เหมือนกันง่ายดี
นี่ อันนี้ก็ทำให้นึกถึงเรื่องว่าวิสุทธิมรรคท่านพูดไปแล้ว บอกว่าถ้าโดยปฏิปัติกันในแล้วก็เข้าก่อน
เนี่ย
โดยประวัติกรรมในคือตามเป็นไปของเขาแล้วก็เช่นเด็กออกเนี่ย ก็จะต้องหายใจออกก่อนแล้วจึงเข้า อ่านี่แปลว่าไม่ขัดกันไม่ความงั้นโดยนัยยะ
ไม่ขัดกัน
นี่ก็เหมือนกันนะ เห็นรูปนามเกิดดับพร้อมกัน แต่ว่าอายุของรูปของนามไม่พร้อมกันนะอันนั้นเป็นโดยประวัติในของเขา แต่ว่าที่โยมพูดเนี่ยโดยปฏิปัติกนัยหมายความว่างั้น ใช่ไหมโยม
เจ้าค่ะ